ไข่แห่งปาฏิหาริย์ มันคือไข่ลึกลับที่สามารถเปลี่ยนแปลงความปรารถนาให้เป็นจริงได้ มันจะปรากฏขึ้นมาทุกๆ100 ปี และเหล่าแม่มดมากมายต่างรอคอยช่วงเวลานี้ที่จะได้ขอคำอธิษฐาน มันเป็นเทศกาลที่ถูกเรียกว่า Walpurgis Raid ใครกันแน่ที่จะสามารถคว้าไข่ใบนี้ไปครอบครอง เอา มาเวกาวซะแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Walpurgis Raid เรื่องราวของสาวน้อยแม่มดที่ต่อสู้เพื่อแย่งชิงไข่ปริศนา ก็อาจจะไม่ใช่เกมแนวปกติที่เล่นบนช่องนะครับ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมฝีมือคนไทย คุณบอลที่เป็นผู้สร้างเกมเนี่ยเป็นคนส่ง key มาให้ผมลองเล่นนะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะโปรโมทเกมให้เขาหรือทำเกมเขาเจ๊ง เฮ้ย เริ่มมามีให้เลือกตัวละครนะครับ มีสาวน้อย 4 คน ผมเลือกน้องหัวแดงแล้วกัน น้องแอคนี้แม่มดสาวที่มีความสามารถในการควบคุมเปลวไฟ เธอเข้าร่วมเทศกาลล่าไข่นี้ เพราะอยากต่อสู้กับแม่มดที่แข็งแกร่ง มาดูกันว่าความร่าเริงและความอยากรู้อยากเห็นของเธอ จะนำเธอไปสู่ชัยชนะได้ไหม โอเค เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยมันเป็นเกมแนว Shooting Bullet Hell นะครับ เราต้องเอาชีวิตรอดจากน้องๆพวกนี้ <laughs> ผมไม่ช่ำเกมแนวนี้เท่าไหร่ แต่ว่าคือเราน่าจะต้องปราบมอนเก็บเวลไปเรื่อยๆก่อนจนบอสโผล่มา ผมเดาว่าถ้าเราปราบบอสได้ เราอาจจะได้ไข่ เฮ้ยมีมนุษย์หิมะมาเพิ่มด้วยเดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้ยเฮ้ยอ๋อพอเราเก็บเม็ดม่วงๆมาพักหนึ่งก็จะเวลเพิ่มนะครับ สามารถอัปเกรด skill ได้ ยิงแรงขึ้นนะครับ จาก 5 เป็น 7 <laughs> เฮ้ย ulti เต็มแล้วต้องลองบ้าง ไป วบ <laughs> โอ้ตอนนี้คือมอนตายทั้ง map นะครับ ตอนนี้ไล่เก็บหินม่วงเวลเพิ่มรัวๆ เฮ้ยผมสงสัยว่าเราต้องฆ่ามอนในวงนี้หรือเปล่าเพื่อเก็บอะไรบางอย่างโอ้เดี๋ยวแต่มอนมันเริ่มเยอะนะครับตอนนี้ ulti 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 ได้ยังอู้น้องเจ็บน้องเจ็บulti ระเบิดตุ้ม ผมว่าศัตรูมันเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแปลกๆแปลกๆอุ้ยโดนยิงมันยิงไกลแล้วเหรอ เฮ้ย น้องตาย ไม่ <laughs> อะไรไม่รู้แต่ผมชอบฉาก game over ลองมาเล่นน้องคนอื่นกันบ้างนะครับ ลองเล่นน้องนูบ้าง แม่มดน้อยที่หลงไหลในเวทมนต์ควบคุมวิญญาณ และเธอเป็นพวก introvert น้องเคยมีเจ้าแมวเพื่อนรักนะครับ แต่เจ้าแมวตายจากไปแล้ว ความปรารถนาของน้องคือช่วยชุบชีวิตเจ้าแมวกลับมาอีกครั้ง โอ้ผมต้องช่วยให้น้องได้ไข่แล้ว เอ๊ะ โอ้ยการโจมตีน้องแบบเป็นมือขึ้นมาจากพื้นแบบนี้นะครับ <laughs> นี่เกม horror นี่ เฮ้ยนี่แหละที่ทุกคนอยากได้อะตอนนี้มีลูกบอลแสงมาเพิ่มนะครับ <laughs> ยิงแล้วเด้งด้วยนะ <laughs> อีอย่างนี่ โอ้เดี๋ยวน้ำแบบมันสุดแค่ไหนมันสุดตรงนี้ไม่โอ้น้องเจ็บน้องเจ็บหนีก่อน ไม่ได้อยากไปเก็บของนะครับสีม่วงเยอะเลยเอาแล้วผมพาตัวเองมาอยู่ในวงล้อม วูดได้เวลา skill ขวานแล้วล่ะอุ้ย จริงๆเหมือนตัวละครเนี่ยจะมี stat เวทที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับแต่ว่าเหมือนของน้องจะเหมาะแค่ความมืดหรือเปล่าไอเวทที่ได้มานี่ผมไม่รู้จะอัพอันไหนเลย ได้เวลา ulti แล้วน้อง go อุ้ย นี่มันแก๊งผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน <laughs> เอาไปซะแล้ว เอาแล้วตอนนี้เริ่มมีกระสุนโยเยียนะครับมันเริ่มมีผึ้งยิงเหล็กในวดเยอะด้วยดิไม่ใช่ ผมว่าเราเริ่มเฮ้ยแต่เราจะครบแล้วอีกนิดเดียว ใกล้จะ200กว่าน้องจะได้ไข่ ศัตรูที่แข็งแกร่งกำลังมา โอ้ต้นอ้อยคุณบิ๊กทีวี อันนั้นบอสเหรอ เฮ้ยโอ้โหมันยิงลูกเชอรี่ใส่ผมโอ้ยนี่ระเบิดที่พื้นด้วยคืออะไรครับเนี่ยผมเริ่มดูไม่ทันแล้ว หลบก่อนน้องหลบหลบหลบได้เวลาอัญเชิญผีหลอกวิญญาณหลอนยิงมัน อันนี้ยังไม่โผล่เหรออันนี้หีบสมบัติหีบเก็บยังไงได้หีบได้ Ring of Fire อ้าว อันนี้ไม่ใช่ไข่เหรอ <laughs> ผมนึกว่าน้องจะได้ไข่ ผมว่ามันเริ่มมีอะไรเยอะขึ้นเต็ม map เลยตอนนี้ดูไม่ทันนะครับตาลายบ้าเอ้ย เฮ้ยอะไรน่ะ มีรอเอ๊ะรอนั่นคืออะไรรอแล้วได้ไข่หรือเปล่า <laughs> โอ้โหแล้วจะไปรอในวงนั้นได้อย่างไรครับโคตรยากอย่างยากนี่มันเกมนรกแตก ผมจะชุบชีวิตเพื่อนรักของน้องให้ได้เลยเฮ้ยเริ่มโดนไล่ตบเดี๋ยวโอ้โหมันตบรัวๆเลยจะตายเดี๋ยว เฮ้ยตอดบอสไปเรื่อยๆเกือบครึ่งหลอดแล้วเราทำได้เราทำได้ <laughs> อะไรเต็ม map ไปหมดผมดูไม่ออกแล้วเนี่ยเฮ้ยฝ่าไปฝ่ามันระเบิดใส่โอ้น้องกำลังจะตายเดี๋ยวก่อนผมจะหลบจากไอ้พวกฝูงบ้านี่ได้ยังไง recharge barrier ได้โปรดได้เลือดเหลือ11ไม่ อะ โอ้ไม่ผ่าน พี่ขอโทษที่เอาไข่มาให้น้องไม่ได้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองน้องหัวม่วงบ้างนะครับแม่มดสายเขียวผู้มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะร่ำรวย เฮ้ยเราได้ของจากเขาก่อนมาด้วยเอามาใส่ได้นะครับแบบเพิ่ม stat ตอนแรก นี่แห้งแล้งใน map ทะเลทราย โอ้การโจมตีน้องดูช้ามากนะครับโอ้แต่ไปเด้งเด้งไปเด้งกลับด้วย เด้งสุด map เลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับงั้นต้องพยายามหลอกล่อศัตรูให้อยู่เป็นเส้นตรง <laughs> เอาจริงผมไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าหลักการเล่นเขาเล่นกันยังไง อุ้ยเริ่มมีแมงป่องหน้าตาเหมือนหนอนเริ่มแปลกๆเฮ้ยทำไมมันมีศัตรูหลายแบบเลยอะตั้งแต่แรก เอ๊ะ ไหนดู ulti น้องหน่อย ไล่เวทโอ้ อุ้ย fidget spinner อุ้ย มาดูกันว่าถ้าอยู่ในวงนี้ครบจะได้อะไรนะครับรอบที่แล้วทำไม่ได้ รอบนี้ต้องได้ดิรอบ อุ้ยหนอนทะเลทรายเดี๋ยวก่อน อือหือผมจะออกจากตรงนี้ได้ยังไงเดี๋ยวก่อนหนอนทะเลทรายเพียบ มันยิงอย่างนี้เลยเหรอพี่ มันยืนคา fidget spinner มันแก่งยังวะเฮ้ยจะครบแล้วจะครบ100แล้วอยากรู้มีอะไรเดี๋ยว อันนี้หีบได้หีบอุ้ย strong enemy incoming ผมว่าผมตายก่อนไม่มี skill รีเลือดเลยไม่เหมือนน้องเมื่อกี้ <laughs> ชีวิตผมจะอยู่ไงวะเนี่ย ปล่อยผมไปได้โปรดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว strong enemy strong จริง fidget spinner incoming เรื่องคือมัวแต่ไล่ fidget spinner เว้ย กำลังจะตายแล้วเราอะ ตาย อ่ะตอนนี้เราเหลือแค่น้องหัวเหลืองนะครับที่ยังไม่เล่นอ่ะเอาให้หมดเลยละกัน โอ้ยโอ้โหแล้วถ้าน้องเป็นฟันเหรอ ฟัน <laughs> เกม horror ฟันซอมบี้เอาว่ะ แต่น่าจะเป็นพวก undead มากกว่านะครับหรือไม่ก็พิโกโลผมก็ไม่รู้ อ่ะตอนนี้มีดาบกับขวานนี่ที่แท้น้องก็เป็นสายนักกล้าม อ้าวหวัดดีผีหลอกวิญญาณหลอน นายมาทำอะไรตรงนี้โอ้โห แต่เหมือนการโจมตีน้องจะแรงอยู่นะครับเนี่ยได้เวลาโชว์ ulti เฮ้ย โอ้ โหระเบิดชิงทั่ว map ว่ะ เฮ้ย เพิ่ม move speed อันนี้แหละที่ผมอยากได้ จริงๆผมว่า move speed ในเกมนี้ดีมากเลยนะครับทำให้เราวิ่งหลบนู่นนี่นั่นได้ที่เคยได้มาโอ้ยแล้วทำไมศัตรูเริ่มเยอะ ได้เวลาไล่ ulti ระเบิดตุ้ม ตายให้หมด movement speed บวก15วิ่งเร็วๆระเบิดแล้วล่ะ ไล่ ulti ตายให้หมดพวกนี้ บอสกำลังจะมาว่ะ เรื่องคือเฮ้ยโอ้แล้วบอสตีรอบตัวแบบนี้ผมจะไปฟาดบอสยังไงครับเนี่ยคุณต้องรอผมเล่นแน่ๆเฮ้ยแต่บอสเฮ้ยแต่มันเรามี ulti เราต้องยิง ระเบิดบอสอยู่ไหนวะนี่โดนบอสไหม อะไรอะอะไรอะ ผมว่าด่านนี้มันยากแล้วล่ะ <laughs> ผมมาผิดด่านอุ้ยอุ้ยเอา movement speed ก่อนเลยจะได้วิ่งหลบ บอสอยู่ไหนอุ้ยบอสเล็งบอสเล็งแล้วบอสโว้ยโว้ยบอสบอสบอสโว้ยใจเย็น <laughs> มันยิงรัวๆเลยโกงจัด บอสโว้ยมาโดนกับดักนั่นแหละโดนไฟช็อตไปดิไฟช็อตไปดิ ulti เฮ้ย ระเบิดใส่หัวบอสแรงๆฟาดหลุมดำใส่บอสตี ตี เริ่มอยากตีบอส <laughs> แล้วเมื่อไหร่บอสจะตายครับเนี่ยโอ้มันยิงอีกแล้ว ตีบอส ยังไงล่ะเจ็บใช่ไหมล่ะต่อทีละ10 <laughs> เมื่อไหร่บอสจะตายเนี่ยถามจริงต่อทีละโอ้ ยบอสเหลือ900แล้วใกล้ใกล้ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว ตาย ตายเดี๋ยวบอสมันปล่อย skill อะไรมาวะเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้โอ้โอ้หลบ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  ตี ตายสิบอสได้โปรดได้โปรด พา เอานี่ยังไม่ได้ไข่อีกเหรอ เอาผมนึกว่าบอสตายแล้วเราจะได้ไข่คือไม่ใช่เหรอ เอาแล้วเกมนี้สิ้นสุดตรงไหนครับเนี่ย หรือมันจะมีบอสตัวต่อไป หรือเราต้องเจอแม่มดคนอื่นเอาแล้วผมเริ่มงง โอ้ยตอนนี้เราแกร่งมากนะครับคือแบบว่าเดินใส่แบบไม่ต้องคิดอะไรแล้วอะดูดิ ยืนเฉยๆ ยืนเฉยๆคือมอนตายหมดเลยผมไม่ต้องทำอะไรแล้วป่ะ เอ๊ะ อุ้ยบอสใหม่กำลังจะมาแล้วว่ะอุ้ยบอสรอบนี้เป็นน้องแม่มดแล้วนะครับยิง ulti บุ้ม โอ้น้องเสกอะไรใส่เราไม่รู้นะครับที่พื้นอ๋อมือน้อยด้วยน้องไม่ได้อัพเวลมาโดเอ้ย <laughs> อัพมาแต่เลือดเนี่ยเลือดเยอะ ขอโทษนะน้องนูแต่ว่าพี่แก่งไปหน่อยอ่ะดิ ได้เวลาเปิด ulti บุ้ม <laughs> แลกเลือดนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้น้องตีเราสรุป ulti มันไม่ iframe จริงด้วยเว้ย กด ulti ไม่ดีนี่เราตายเลยนะเนี่ย โอ้น้องยิงกระดูกน้อยสู้ ในที่สุดไข่ก็เป็นของฉัน เย้ เอา <laughs> ฉากชนะนี่เหมือนฉาก game over เลยนี่ อ๋อแล้วไข่ที่ได้มาก็สามารถเอามา summon ได้นะครับมาดูว่าผมจะได้อะไรปึ๊บ นี่มันเกมกาชา ได้แอคนี้เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงช่วยสู้ได้นะครับแบบนี้ <laughs> เอาละครับก็สำหรับเกม Walpurgis Raid ในวันนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมไปสนับสนุนผลงานของผู้สร้างเกมนะครับมีขายอยู่บน Steam ราคา115 บาทก็ถือว่าเป็นการ support ผู้สร้างเกมอินดี้ชาวไทยบ้างนะครับได้ข่าวว่าพี่ผู้สร้างเกมเขาจะทำเกมที่แบบจีบสาวได้ด้วยผมรอเล่นเลย ส่วนนี้เป็นเพจของผู้สร้างเกมนะครับเผื่อใครอยากติดตามผลงานมีรูปน้องแอคนี้อยู่ด้วยแบบน่ารัก และถ้าถามความเห็นผมสำหรับเกมนี้คือจริงๆแว็บแรกที่ผมเข้าไปเล่นเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันแห้งๆอยู่ด้วยความที่ sound ประกอบหรือว่าอะไรมันไม่ค่อยเร้าใจนะครับมันไม่เหมือนในคลิปนะ ในคลิปนี่คือผมตัดต่อใส่ sound ของ Lady Girl เข้าไป ผมว่า sound นี้เป็นส่วนสำคัญของเกมมาก แต่ที่น่าแปลกคือพอเล่นไปเรื่อยๆผมเริ่มรู้สึกว่ามันเสพติด <laughs> เล่นไปเล่นมาเริ่มเพลินอยู่เหมือนกัน มาถึงจุดหนึ่งผมเริ่มรู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีนี่หว่าเพราะงั้นถ้าใครสนใจอยากลองดูก็ซื้อมาเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่น่าเสียดายคือผมอยากให้เกมมีเนื้อเรื่องมากกว่านี้แบบว่าผมอุตส่าห์ต่อสู้เพื่อให้ได้ไข่มาแต่แบบฉากจบดันไม่มีอะไรนะครับอย่างน้อยอยากเห็นน้อง happy <laughs> มีภาพ CG สักรูปหนึ่งแล้วก็เล่าเรื่องของน้องสักหน่อยหลังจากได้ไข่อะไรแบบนั้นก็น่าจะรู้สึก complete ขึ้นนะครับ เอาล่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณคุณบอลที่สร้างเกมนี้ไว้จะรอติดตามผลงานต่อๆไปวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ